แฟนข่าวการเมืองเนี่ยฟังปุ๊บจะรู้เลยว่านักการเมืองคนนี้คือใคร
อา อ๋อ อย่างงั้นเลย
แล้วก็มีคำว่าดีดนิ้ว อย่างที่คุณกรรชัยบอกมาสักครู่นี้ค่ะว่าคือไม่ใช่ธานอสนะที่ดีดแล้วทุกอย่างจะจบได้เพราะว่าในเนื้อหาเนี่ยเขาบอกว่าเขาเสนอค่าใช้จ่าย
อา ค่ะ อืม
สามสิบ ล้านพร้อมค่าเลี้ยงดูอีกเดือนละแสนแลกกับการเปิดทางให้ตำรวจช่วยเคลียร์คดีลองไปฟังดูนะคะว่าเนื้อหาใจความที่เขาพูดกับบอสพอลนั้นมีอะไรบ้างค่ะ
ค่ะ
คือไม่พี่กำลังจะบอกพอว่า พอต้องใหญ่กว่านี้
ครับ
ต้องใหญ่กว่านี้แต่พอต้องดูแลพี่ดีกว่านี้ พอเข้าใจใช่ไหมพอให้พี่เดือนละแสนเนี่ย
ครับ
มันกับที่พี่ไปดูแลคนเนี่ย
ครับ
พี่ดูแลมากกว่านี้ ถ้าพอให้พี่มากกว่านี้ พอจะทำอะไร พอเด็ดดีดนิ้วได้เลย
พี่ พี่ช่วยพี่ช่วยผมเรื่องนี้ก่อน
พอเข้าใจใช่ไหม
ผมมาพึ่งบารมีพี่แล้วเนี่ย
ได้เอาพี่รับปาก แต่พี่รับปากเลย เอาไว้ว่าพี่รับปาก
ครับ
ถ้ากรรมาธิการเรียกบอก เดี๋ยวพี่จัดการให้
ครับ
เออ คือไม่มีอะไรหรอก
ก็ต้องขอบคุณนะคะเสียงที่มาจากอีซอขยี้ข่าวตัวจริงนี่เพราะว่าเขาขุดเรื่องนี้มาโดยเฉพาะเลยนะคะ
ขุดเยอะจริงๆค่ะ
ต้องฟังคุณผู้ชมฟังแล้วคุณผู้ชมลองคิดดูว่าเสียงนี้เป็นเสียงใครเราเนี่ยรู้แต่เราไม่พูดนะคะว่าเป็นเสียงใครนะอันนี้ก็มีการเปิดเผยกันออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นนักการเมืองมันส่งผลยังไงบ้างอะคะ
อา ค่ะ ใช่ เพราะล่าสุดอะค่ะ ผู้สื่อข่าวของเรานะคะ ก็ไปถามนะคะ ทางหัวหน้าพรรคประชาชนนะคะ คือคุณณัฐพงษ์ผู้นำฝ่ายค้านเนี่ยแหละ ในเรื่องของความคิดเห็นนะ ในเรื่องของคลิปเสียงที่เราได้ฟังไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ที่นี่เลยค่ะ ที่อนุสรณ์สถาน สิบสี่ ตุลาค่ะ นายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒินะคะ หัวหน้าพรรคประชาชนในฐานะผู้นำฝ่ายค้านค่ะ กล่าวถึงกรณีการเปิดคลิปเสียงบทสนทนานะคะ ของบอสพอล ผู้บริหารของบริษัท ดิไอคอนกรุ๊ป จำกัด กับนักการเมืองคนหนึ่ง อ่า ช่วยเคลียร์เรื่องคดีว่ายังไม่ได้ดูในรายละเอียดของคลิปนะ คุณณัฐพงศ์ตอบแบบนี้ ขอดูรายละเอียดก่อน แล้วก็จะแถลงข่าวให้ความเห็นนะคะ แต่มองว่าตามหลักการการเรียกรับผลประโยชน์นั้นในชั้นกรรมาธิการเนี่ยมันไม่ควรที่จะเกิดขึ้นนะคะ ส่วนในกรณีเจ้าหน้าที่รัฐเข้าไปเกี่ยวข้อง เพื่ออำนวยความสะดวกให้ธุรกิจดำเนินการในสังคมได้นั้น ทางด้านนายณัฐพงศ์กล่าวว่าหากมีการตรวจสอบและพบว่าเจ้าหน้าที่รัฐเข้าไปเกี่ยวข้องโดยตรง ก็จะต้องมีการดำเนินการทุกอย่างตรงไปตรงมาและเต็มที่ค่ะ หากเข้าไปมีส่วนพัวพันก็จะต้องเข้าสู่กระบวนการการรับโทษ หรือสร้างกระบวนการความรับผิดชอบ เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกในสังคมค่ะ
อ่านี่ถามผู้นำฝ่ายค้านนะคะทีนี้ไปถามประมุขของฝ่ายนิติบัญญัติกันหน่อยค่ะอาจารย์วันนอนะคะอาจารย์วันมูฮัมหมัดนอมทาก็บอกบอกว่าเพราะนักข่าวการเมืองเนี่ยที่รอบๆตัวเนี่ยรู้เลยว่าเสียงใครรู้ว่าเป็นเสียง
ค่ะ อืม ค่ะ
ตัวตึง
จุดจุดจุด
ของ ฝ่ายค้านอยู่เหมือนกันนะคะก็ไปถามอาจารย์วันนอบอกว่าอาจารย์คะเนี้ยค่ะมันมีพฤติการที่บอกว่าคณะกรรมาธิการหนึ่งเรียกรับทรัพย์จากบริษัทดังกล่าวจะทำยังไงต่อไปนะคะอาจารย์บอกว่าจะให้ทางสำนักเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรไปตรวจสอบด่วนเลยแล้วก็ไปแก้ไขด้วยเพราะเรื่องนี้เกิดขึ้นมาหลายครั้งแล้วต้องรีบแก้ไข
ค่ะ อืม
และไม่น่าจะแก้ยากด้วย นักข่าวถามว่าที่ผ่านมามันเกิดเหตุการณ์ตบทรัพย์เรียกรับทรัพย์แบบนี้มาโดยตลอดเลย สภาจะทำอะไรได้บ้าง
ค่ะ
เพื่อให้หมดเรื่องแบบนี้ไปสักทีหนึ่ง อาจารย์วันนอร์บอกว่ามันเป็นเรื่องของบุคคลนะ รัฐสภาเนี่ยเวลาตั้งคณะกรรมาธิการก็จะมีการตั้งทั้งคนในคนนอก ซึ่งบุคคลภายนอกก็จะเสนอโดยพรรคการเมืองต่างๆ ก็ไม่สามารถที่จะไปตรวจสอบได้ทั้งหมดหรอก แต่ถ้าเกิดว่าพบเห็นหรือว่ารับรู้ก็ต้องเร่งดำเนินการแก้ไขให้บุคคลเหล่านั้นพ้นจากตำแหน่งหน้าที่ไป เพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างต่อไปนะคะ